ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีกล้อง DISCOVERY นะครับเป็นรุ่นเก่านะครับโมเดลเก่านะครับ VTR สี่ สิบหกคูณสี่สิบสอง AOE นะครับอ่าของผมจะมีประมาณ สิบ ตัวนะครับตอนนี้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับก็จะจัดโปรโมชั่นนะครับล้างสต็อกให้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยนะครับจะเป็นโลโก้เก่านะครับโลโก้ฟ้านะครับตัวนี้นะครับ อ่า VTR นะครับ สี่สิบหกคูณสี่สิบสอง AOE นะครับหน้าเลน สี่สิบสอง มิลนะครับผมปรับหลาด้านหน้านะครับผมปรับหลาก็ตั้งแต่ ห้า หลานะครับแล้วก็ ข้ามไปหา สองร้อย หลาเลยนะครับผมแล้วก็ไป Infinity เลยนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะนิยมมากๆเลยนะครับท่อเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลนะครับเปิดไฟด้านข้างนะครับมีไฟสองสีนะครับเขียวแดงปรับความสว่างได้ห้าระดับนะครับสามารถเปลี่ยนฐานได้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับ อาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับผมเวลาปรับดึงขึ้นนะครับปรับเสร็จกดลงนะครับอ่านี่นะครับ หากท่านไหนนะครับต้องการ set zero นะครับให้ขัน หกเหลี่ยมตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ set zero มาที่จุด mark สีขาวตรงนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผม ตัวนี้ปรับซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับการมองเห็นก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบ เมตรครับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเลยนะครับด้านหลังปรับสายตาได้นะครับมีฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับอ่าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับผมอ่าสำหรับกล้องตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่สามร้อยหกสิบมิลนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบกรัมนะครับเหมาะกับสายล่ามากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับผม เหลือแค่สิบตัวนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้นะครับของแถมเพียบเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเส้นเล็งของเขากันนะครับ อ่านี่นะครับเส้นเล็งก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเส้นเล็งมิลดอทนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับตัวนี้นะครับเส้นเล็งแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบเส้นใยนะครับอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของของแถมกับราคากันนะครับตัวนี้นะครับแถมขา สิบเอ็ด มิลแล้วก็ ยี่สิบ มิลนะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผมแบบทรงสูงนะครับแล้วก็ตัวนี้แถมเลเซอร์ให้นะครับเลเซอร์ชี้เป้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับผมปรับบนล่างซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็มีประแจ L แถมให้นะครับแล้วก็จะมีระดับน้ำครับตัวนี้สามารถใช้ตั้งกล้องได้นะครับแล้วก็ใช้ รัดท่อของกล้องได้นะครับเพื่อวัดระดับน้ำนะครับผมตัวนี้นะครับ ของแถมสุดพิเศษเลยนะครับผ้าเช็ดเลนหนึ่งผืนครับคู่มือเอกสารการใช้งานครับตัวนี้เป็นโลโก้ DISCOVERY นะครับด้านหลังก็จะเป็น ในส่วนของ ข้อมูลของกล้องนะครับผมครบพร้อมใช้นะครับแล้วก็จะมีนะครับท่อบังแสงครับเวลาออกแดดจ้าๆนะครับผมตัวนี้ช่วยได้นะครับผมไม่เจ็บตาไม่ปวดตานะครับตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้นะครับผมใช้ต่อด้านหน้าได้เลยนะครับเป็นท่อบังแสงนะครับผมแบบทรงกระบอกนะครับผม สำหรับเซตนี้นะครับผมครบพร้อมใช้นะครับราคาครับจากปกติก็จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับแต่วันนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นแค่สิบตัวเท่านั้นนะครับเอาไปเพียงนะครับผม ห หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำราคานะครับ เอาไปเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทครับ หากท่านไหนนะครับสนใจสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม สำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ